ตัวอะไรอ่ะ
หย่อยหย่อย
เดี๋ยวก็เฟก บ้านฟ้า
ปั่นอยู่ขวาบนนะ เอ้าเขาไม่เอาอ่ะพี่
โม มาให้ช้า
เหมือน
หาพี่เอกหาพี่เอกหาพี่เอก
ทำไมอ่ะ
อะไรเอากูเอากูจริงว่ะเฮีย
<laughs>
เอากูทำไม ตะเตนาร้อนไง
อืม
ใช่พี่ความหมายเขาชัดเจนนะ
แค่หน้าต่างมันอะใช่ปะ
ใช่ ตี กูพับก่อนเลยแล้วกันการตัน ซื้อไม้ไว เฮียเก่าแน่เลยสัตว์ไม้แตก
หน้าต่างกันตานไม้แตกคือไม้ไว เรียบร้อยเสร็จเลย
วาย
อย่าพลาดแล้วกันดิ
มึงจะยัดอะไรขนาดนั้น อุ้ยเฮียนี้เอลที วายเฮียกูฮับเซฟไปแล้ว โอ้แต่ยากไปแล้ว ดูบ้านฟ้าทีนึงก่อนครับ
ไปถอนโทเทมให้
ลากขึ้นบนซ้าย มีไม้ป่าวะโอเค บนไม่ได้ครับทุกคนต้องพับเซฟ ไม้แตกอ่ะบนไม่ได้ วายนั่นไงเย็ดเคกูมาปั๊บเอาไปอีกหนึ่งแผ่นนะมึง <laughs> ไอ้สัตว์แตกไปแล้วแตกไปแล้ว
หาเครื่องไป
อะไรอะไรอะไร อะไร
หน้าโครงการปั่นไฟคนละครึ่งปั่น ไม่เกรงใจมาล้อมึง
สัตว์เอ้ย หายแตกครับแผ่นนี้ เสร็จปะประตูอะ
เสร็จพี่เสร็จมาได้มาได้
เออได้
แต่ทันหรือเปล่า
ทันดิ ไอ้เก๋า
เชียร์แล้วนะ
อย่ามึงอย่ามึงอย่า
ไอ้จังหวะที่มันไม้แตกมันไม้แบบไม้มันต่อเลยพี่
มันมีไม้ข้าง มีไม้ข้างข้างๆไม่งั้นเรียบร้อยไปแล้วขวาบนน่ะ เนิร์ด
เนิร์ดโอ้โห
สายบน
โอ้โหเลยเหรอ
อยู่แท้อยู่แท้
โอ้โหเลยเหรอ
เย็นลูก
เอาแล้วอยู่กับเซย่าเซย่าจัดให้
เย็นลูก
เซย่าจัดเซย่าต้องเล่นกลางแมปนะ ด่านเนี้ย ลากไปเล่นซ้ายเล่นบน
มาแล้วนะ
ลากเล่น มีรูนนะ เดี๋ยวดูบนให้
โทเทมขาวขวาล่างอันนึง
คนสี่พี่เอกเครื่อง
เดี๋ยวพี่ปั่นลงเนินให้ก่อนดีกว่าโชคหาบนเลย
ขวาบนอ่ะ
ขวาล่างขาวถอนไปแล้ว
เอ้าทำไมวิ่งมาทางนี้อะ
เอาเขาตัดใส่เราวิ่งผ่านแมสมา สองฝั่งมันโล่ง
แขวนสองหนึ่งเอ้ยขวาบนขวาบนเจอแล้วแขวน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 
ไม่ทันแล้ว skill check มา
ไปกลาง map นะเอ้ยอยู่ขวากลางตอนนี้อยู่ขวากลาง
เซย่าฉีก
โทเทมไฟอยู่ขวาบน
เดินหาจัด
ครับ
อ๋อเบิร์ดบิง
ยัง
หาย
ใส่ใครวะน่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เหลือ perk นึงอ่ะเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้ว
เล่นกลางแมป
แล้วเหมาบนเลย
เราเหมาเลยใช่ไหมจัดการเลย
มา ขวาบนปั่นสอง
เล่นกลางแมปให้
ตาต่อไปเดี๋ยวรู้เรื่องเอาพูฟมาดีกว่าวันพี่ตาต่อไป ข้างล่างมันหายล็อกยังพี่เสีย
หายแล้วหาย
เออหายแล้วจะปั่นตรงเนินอะเครื่องตรงนั้นน่ะเยอะแล้วอะแต่ <coughs> ล่างกลาง ตรงแมส LT
เล่นให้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 
บ้านใหญ่เสร็จหนึ่ง ล่างเสร็จเครื่องหนึ่งก็สวย
วายเขาไม่บิง อยู่กับพี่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  อยู่กับพี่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 
เครื่องนั้นต่อ
เนินนี่50แล้ว
ยังก่อน
งั้นเดี๋ยว 99ซ้ายบนให้นะ
LT ตรงนั้นน่ะเยอะแล้วอะล่างกลางอะ
เดี๋ยวหาจังหวะไปทำให้
เบ็ดเม็ดเลยนะเพื่อน เบ็ดเม็ดเลยนะอย่างเงี้ย
แสดงว่าลงไปแล้ว
ยังก่อน
ได้แท้
เอาแล้วเอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ
ไม่บิงไม่เจอแล้วเป็นตัวเลย เบิร์นบิงใส่สายยากไปแล้ว
ตายอยาก
<laughs> โชคอยู่ไหนโชค
โอ้ยเป็นตัวเลย
เอา LT เสร็จยัง
ซ้ายบน 99 แล้ว
เฮ้ยเฮียตายยากยังไหมลี
LT เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไอซีเสร็จแล้ว
ติดเลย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 
กลับแล้ว
เอ้า
เอาพี่เซย่าจะทำ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ไปเลยอีกไป โอ้โหปลายมีดไว้เฮีย
อ้ว
ไอ้แบงค์
เครื่องตรงเนินนั้นก็เยอะแล้วไม่เหรอหรือว่าปั่นเสร็จแล้ว
ตั้งเครื่องใหม่เลย
อุ้ย
ตั้งเครื่องใหม่เลยก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวปั่นเครื่องอ่ะ
อุ้ย
ขวาล่างหน้าปั่นว่ะ
มา
พี่ย่าแอบเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้ว
ไปไปไป
ไอ้ยะ
มีประตูซ้ายกลาง
กับแบงค์เนิน
เนี่ย เนี่ยไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
โชคไปประตูนี้ อ่ะ
มา
พี่เอกอยู่
ไปแล้วซ้าย
โชคน้องรัก
ประตูไหน
กลาง
พี่เอกพี่เอกไปเลยพี่เอกอย่าเพิ่งออก
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอโชคก่อน
เอานี้ไปเอานี้ไปเอานี้ไป
บาร์บีคิวน่าจะเห็น
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วประตูล่างนี้เสร็จยังยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง ไม่ได้เปิด
กลับไปแล้ว
พี่สยะเก็บขอตายยากดีๆนะ
เอ้า
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
สเต็ปสเต็ป
นับ 3
หลบบนโปรลีก
เจ็บ เจ็บ
2 1ตายอยาก
กด กดเออ
เตย่าขอเด็ดชุดไฟมันต้องเล่นแบบนี้เข้าใจเปล่า ฮะ เนี่ยขอเด็ดชุดไฟ <laughs> เข้าใจเปล่า
อุ้ย บูนตรงไหนดีวะโชค
แฮปปี้จุกซีรีส์อะเสียดูดูทุกคืนเลยนะ
ซ้ายบนก็ได้มีซ้ายบนมีขาว
ก่อนนอนนะ
ตัวอะไรก่อน
ตัวอะไรอ่ะ
มีเจียนเหรอ
ทำไมครับ
เฮ้ย
กระดิก
เอาไอ้เหี้ยกดเฟส
ตรงไหนอ้าวเนี่ย
อยู่ขวา
ผมบดเต็มให้แล้วผมอยู่ขวากลางผมอยู่กลางแมปพี่เอกมารับแล้ว
กูก็หาไปเดี๋ยวว่าตัวอยู่ไหนวะ
แบงค์บูนฝั่งซ้ายให้นะกลางซ้ายกลางเลย
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนโชค
เอ้า
รู้เรื่องพี่ พี่เล่นต่อนะ
ได้ได้ ไม่เอานะ
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยกูก็วิ่งหาไปเลยว่าอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ไหนวะ
พับไม้ใส่
เอา
เฮ้ย
killer เอ้าแล้ว
แล้ว
เอา
เอาเรียบร้อยเอา
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวย่อ โอ้โห
พี่ตีวะโอ้โห
โมลีด้วยนะ มันคือตัวเดินที่กินข้าวแกงนะ
ไอ้ย่า
พี่เตย่าโดดไปหา killer เฮ้ย สวย
เล่นให้ได้นะ
ในบูนเนี่ยวิ่งเร็วกับลบรอยเท้าเลยเนี่ยในบูนอ่ะ
เออ
เฮ้ยเยี่ยมันถลาย เฮ้ยมีคนงกไม้มีคนงกไม้
ฮะ
ตา
ไม่เป็นไร
โอ้ my god
ลบไม้ มีแทงลบมา
เอ้ยเขาจะดูดผมอ่ะ
นี่เอ้า
เอาเล่นไม้เหรอ
ไม่ เดี๋ยวเล่นเลย
เทจอด ผมโดนโดดไป99อ่ะพี่เอก
มาแล้วโชค
ดูเห็นละ เตียวเอ้ยผมหาตัวก่อน
หมดละ
สวย
เนาะ เสร็จแล้วนะ
เขาอยู่ขวาล่าง
ไปช่วยได้ไปช่วยได้แต่ย่าไปช่วยได้
ได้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 
ป๊อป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 
ได้อ่านเกมมาช่วยแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เย้แล้ว ดึงได้พี่สยะไม่มาไม่
กลับมาแล้วเหรอช่วยทันนะ
เฮ้ยเขาไม่ไล่
มาไม่มาดึงได้ดึงได้
ไม่มาไม่มาอยู่กับพี่อยู่กับพี่กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่ขวา
ไปขวากลางไปขวากลาง
ไล่ผมไล่ผมไล่ผมเขาจะเอาเตลมา พี่แบงค์รอรับผมหน่อย
ไม่มีใครอยู่อ่ะสิ
เอ้ยเอ้าไม่ได้วะ
แต่ฝั่งนี้เลยพี่สยะเดี๋ยวแป๊บนึงซ้ำบ้านฟ้า
ผมเล่นไม้ผมจะพับไม้ อุ้ยโอ้โหนอนไม้ ผลของการงกไม้นะ
ไม่ทันวะ
เดี๋ยวไปซ้ำบ้านฟ้าให้
ถีบไม้ไว
ป๊อป
ล็อกเครื่องป๊อป เขาอยู่หน้าตู้
หาคนอยู่
เฮ้ยปะเตียวปะเตียวอุ้ยเอา
ก็มาดิ
โอ้พี่เอก
โดนแล้ว
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ดึงได้ ดึงได้ดึงได้ดึงได้
สายล่างยังมีไม้รองอยู่อ่ะไอ safe zone อ่ะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ
โจกไปโซนซ้ายเลย
ก็มาดิก็มาดิ เก็บบาลัตตีเก็บบาลัตตีแบงค์ตรงกลางล่างเลย
รู้เรื่องมากำลังมากำลังมากำลังมา
ตรงแทงตรงแทง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกไว้
เฮ้ย โอเคสาย
ซื้อไม้ไหว ปล่อยเลยแบงค์ได้แล้วไม่มีปัญหา
ได้
ปั่นซ้ายบน
แบ็คเฉียงออกมาแล้วไปไหนวะนะรอเล่นอยู่
เรื่องนี้เสร็จแล้วอะ
กันตัด
มีใครปั่นอยู่ปะถ้าเสร็จอะ
เสร็จเลย
ยันปั่นอยู่ซ้ายบน กัน
เฮ้ย
ป๊อปล็อก
ซ้ายบนเหรอ
หมดแล้ว
หาบูนโซนนี้ให้พี่เอกก่อน <laughs> เฮ้ยแล้วมันดูดแบ็ค
เตวเตว
นี่เนี่ยปลดแม่งเลย
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า ตามกันป่ะน้อง
ย้ายบูนให้มาใกล้บ้านฟ้าอยู่
70 70
เล่นแมทเทพกลางแมป
90 90
ชื่อระยะบูนแม่ง
ไอ้ย่า
เปิดซ้ายบนนะ
ไก่จังวะ
ซ้ายบนซ้ายบนประตูซ้ายบน
ผมกำลังไปเปิด
อยู่กับใครอะ
อยู่กับพี่
ไล่พี่เอกอยู่
แม่เทพกลางแมป
กำลังมาเปิดร่างกลางเพิ่งเริ่มเปิด
ซ้ายบน99แล้วนะ
เฮ้ยหลอกไปวะ โอ้โห
อยู่ไหนพี่เอก
ใครก็ได้กลาง map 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 กลาง
มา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 
map
มาแบงค์
โอ้ไม้นี้มันทื่อไปแล้วอยู่ไหนวะ
เอาไม้
ร่างกลาง 99 แล้ว
ไม่มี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 สวยพี่ระยะบล็อกไว้
ไหว บอกให้
ยืนบล็อกรูไว้เออเอา
สวยพี่ระยะบล็อกไว้สวยเฮ้ย
เอ้ยมันเอ้า
ปล่อยมันหลุดออกไปได้ไงเรา
ตายก็
โอ้ เสียมาฮิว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 
มามามา
เออตะวันไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีผมเสียเลือดนะ
จะดูดพี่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 
ไปนะไปนะไปนะไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยรับพี่เอกรับพี่เอก
จะดูดพี่จะดูดพี่จะดูดพี่อะไรยังไม่โดน
พี่ระยะรับพี่เอกรับ
เนี่ยได้เกมมา
ไม่ได้แล้ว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 
ไม้ปะ
เนียนแบบโปรลีกว่ะ
เขาอยู่ขวาล่างเขาอยู่ขวาล่าง
ไปไปไปแต่ย่าวิ่งไปหาเขานะเขาดูดนะไปประตูท้ายบนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เขาเดินไปล่างมันน่ะ
ปลดแล้วปลดแล้ว
เขาอยู่กลางแมปร่างกลาง โอ้ย โอ้ย
เลย มาฮิวกันเถอะ อ้าวโชคยังไม่ได้อีกเหรอโอ้โหชักช้าว่ะโชค
เฮ้ย5 วิบอกจักช้า
เอาไปพยาบาลม่วงมาเหรอ
5 วิเองเหรอโอ้เกินไปเกิน
มาแล้ว
โมลีแดง
ซัมเมอร์วิน
ซัมเมอร์วินอีกแล้วเหรอ <laughs>